เช้าแล้วเนี่ย หกโมง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการตื่นเช้ามาเพื่อปิดนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อนะฮะ การได้นอนต่ออีกสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยมันเหมือนเป็นการต่ออีกชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะ นี่คือเกมที่ชื่อว่ารูทีนนะครับ กิจวัตรประจำวันของเรานะฮะ ตื่นขึ้นมา ต้องทำอะไรครับ ล้างจานเหรอ อ๋อ ทำกาแฟ ปกติ อ้าว เติมตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ฝรั่งบ้านเขาน้ำกินได้ใช่ไหม ต้องต้มก่อนหรือเปล่า หรือว่าใส่เครื่องเลย อ๋อ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วไม่เปิดฝาข้างบนก่อน มันมีที่ให้เติมหรือเปล่าตรงนั้น แต่ผมก็ไม่เคยใช้เครื่องทำกาแฟ แล้วกาแฟอยู่ไหน ไหนคือกาแฟ เอ๊ะ กระดาษกรอง อ๋อ ที่ใส่แล้วก็นี่ไง กาแฟมา อืม นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรานะฮะ ตื่นขึ้นมา ชงกาแฟ เปิดเครื่อง ต้องรอไหม ทำไมมันนานจัง อ้อ นึกว่าต้องรอกินกาแฟก่อน เปิดผ้าม่านครับ มูลี่ไม่ใช่ผ้าม่าน ต้องออกไปไหม ออกไปยืดเส้นยืดสายหน่อย นี่ผมเดินไม่ได้นะครับ มันเป็นแบบแนวคลิกไปเองอะ หืม สามทุ่มเหรอ นี่อย่าบอกว่าตื่นเช้ามาชงกาแฟ เปิดประตูหลังบ้านแล้วก็ไปนอนต่อ จนถึงสามทุ่ม แล้วเพิ่งตื่น ตื่นมาดูทีวีเนี่ยนะ อ๋อ นี่คือที่ชงกาแฟเมื่อกี้ มีรีโมท หนังสือ หนังสือพิมพ์ เปิดทีวีก่อนได้ไหม จะได้แบบมีเพื่อนอยู่หน่อย ข่าวนะฮะ เจอสิ่งประหลาดอยู่บนท้องฟ้า ยู เอฟ โอ เหรอ เจอ ยู เอฟ โอ ครับ อ้าว อะไรเนี่ย แล้วก็กลับมา หกโมงเช้าเหมือนเดิม อ๋อ เป็นรูทีนแบบวนไปอย่างนี้เรื่อยๆทุกวันเหรอ อ่า แต่คราวนี้ไม่ต้องกดครับ ตื่นมาก็ชงกาแฟกินนะครับ ชงแต่ไม่ได้กิน แล้วก็ไปเปิดผ้าม่านใช่ไหม น่าจะต้องทำเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ย ใครนอนอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวนะ มาได้ยังไง เมื่อวานไม่มี โอ้ What? อ้าว เดี๋ยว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  แล้วอะไรเนี่ย งง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ใครมาหลังบ้านแล้วนี่คืออะไร ยู เอฟ โอ เหรอ Ending Invade ฉันหนีจากพวกเขาไม่ได้ พวกเขาเข้ามาควบคุมจิตใจฉัน เขาดูดพลังงานจากฉันไปหมด ฉันไม่สามารถมีความคิดเป็นของตัวเองได้อีกต่อไป พวกมันเข้ามาควบคุมฉันไปหมดแล้ว เอ่อ นี่คือฉากจบ แบบเหมือนมีเอเลี่ยนเข้ามาบุกจับกุมเพื่อนบ้านไปนะฮะ เฮ้ยมีขวดยาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กินวันละเม็ด หกโมงเหมือนเดิม มันอาจจะเกี่ยวกับ ช่องข่าวที่เราดูหรือเปล่าเมื่อคืน ข่าวมันมี ยู เอฟ โอ ขึ้นมานะฮะ แล้วเรามีของให้เลือกอยู่สามชิ้นมีรีโมท มีหนังสือแล้วก็หนังสือพิมพ์นะครับ เลยอาจจะต้องเลือกอย่างอื่นดูเผื่อจะได้ฉากจบอื่น แต่คำถามคือใครนอนอยู่หลังบ้านเรา ไม่มีโอกาสจะได้แบบแม้แต่พูดคุยนะฮะอยู่ๆเอเลี่ยนก็จับตัวไป แต่ก่อนอื่นต้องชงกาแฟทุกเช้าก่อน เหมือนเดิมทุกวัน อ่ะ มีใครอยู่หลังบ้านไหม ไม่มีนะครับ ไม่หรือว่าเราต้องนอนก่อน สามทุ่มตื่นขึ้นมา เพื่อเลือกเพื่อเลือกของที่ต้องหยิบ นี่ไงสามทุ่มเหมือนเดิมฮะ ตื่นขึ้นมาดูทีวี หนังสือนะครับรอบนี้ หนังสือวิทยาศาสตร์ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าสู้กับเอามาลบกับเอเลี่ยน เราประดิษฐ์อุปกรณ์อะไรได้หรือเปล่า หกโมงเช้าครับ อ่ะโอเคพอจะเข้าใจลูปมันแล้ว ตื่นเช้าปกติตอนเช้าต้องชงกาแฟแต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องชงเอ้ยหรือว่าชงอ๋อต้องชงอีกรอบหนึ่ง โอ้โหมันเสียเวลากับตรงชงกาแฟนี่แหละ รอบนี้จะเจอกับอะไรครับ เราดูหนังสือวิทยาศาสตร์มายังจะมีคนนอนอยู่อีกเหรอ แล้วตกลงนี่คือใครเนี่ยเพื่อนบ้านเรา แล้วทำไมไม่นอนบ้านตัวเอง เฮ้ยออกไปได้ครับรอบนี้ เอ่อ ยู เอฟ โอ มาอีกไหม ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก อ่ะเราคลิกที่ตัวเพื่อนบ้านได้นะฮะ นาย นายชื่ออะไรนายคือใคร อ๋ออ๋อดึงมาใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้มันต่อย <laughs> เขาต่อยหน้าเราอ้าว แล้วเราสลบแทนเหรอ หืม อย่าบอกว่าเขาไปค้นบ้านเรา แกล้งสลบแล้วไปค้นบ้านเราหรือเปล่า อ้าว ลูป ฉันทำอะไรก็ได้อย่างที่ฉันต้องการจะทำ ไม่มีใครที่จะบอกว่าฉันจะทำอะไร แม้แต่ตัวฉันเองเอ้า งงนะเนี่ย ฉากจบแบบลูปนะฮะ คือที่นอนอยู่เนี่ย คือใคร แล้วเราต้องการจะทำอะไร เอ๊ะเหมือนยามันหายไปแฮะ เหมือนยามันลดลงไปอ่ะ เมื่อกี้หมายความว่าคือเราโดนเพื่อนบ้านต่อยใช่ไหม แล้วเราก็สลบ แล้วก็เราลุกขึ้นมาต่อยคนอื่นอีก มันจะเป็นตัวเราเองนอนอยู่แล้วก็ ตัวเองต่อยตัวเราเอง ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ใช่ไหม มันต้องมีอีกคนหนึ่ง น่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าคนอื่น โอเค รอบแรกเหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไร ต้องไปนอนเพื่อตื่นขึ้นมาสามทุ่มดูทีวีก่อน รอบนี้มีหนังสือพิมพ์นะฮะเหลืออีกอย่างหนึ่ง โอเค อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ตื่นนอนตอนเช้า ชงกาแฟอีกรอบหนึ่งนะฮะ เวลามันจะหมดไปกับการชงกาแฟซะเยอะนะครับ รอบนี้ไม่มีปลุก เรียบร้อย น่าจะยังนอนอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราอ่านหนังสือพิมพ์แทน โอเค มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราอ่านหนังสือพิมพ์ ยู เอฟ โอ ก็มาแล้ว โดนต่อยก็โดนต่อยแล้ว อ่ะ เดินมาที่ตัวเขาได้ครับรอบนี้ต่อยอีกเหรอ โดนต่อยไปแล้วนะ ต้องดึงมาอีกใช่ไหม อ่ะ หันนะ ลากเข้าบ้านเลยเหรอ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว อะไร close ending แบบ close ครับ เขาไม่สามารถหนีออกไปได้อีก ฉันซ่อนเขาเอาไว้ ยังไงซะก็ไม่มีใครชอบเขาอยู่แล้ว ฉันเก็บเขาไว้ที่นี่ ในที่ปลอดภัย อ่ะ แสดงว่าเป็นคนละคนแล้วฮะ ไม่ใช่ตัวเรา เป็นเพื่อนบ้าน มานอนอยู่หลังบ้าน หรือว่า เราไปลักพาตัวเขามา ตั้งไว้หลังบ้าน ไม่เข้าใจ <laughs> โอเค หมดแล้วยัง เอายายังไม่หมดเลย ยังเหลืออยู่ นี่ยังเล่นได้เหรอ ของสามอย่างหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหม คือก็ยังงงอยู่ว่าเขาคือใคร และเราทำไปเพื่ออะไร หยิบไม่ได้แล้วนี่ ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย ของหยิบไม่ได้แล้วครับ แสดงว่ามันต่อเนื่องจากตอนที่เราเล่นเมื่อกี้นะ เพราะว่าถ้าเริ่มใหม่มันต้องหยิบได้ใช่ไหมของ แต่ไม่มีอย่างอื่นให้หยิบแล้ว อย่ามีจัมป์สแกร์โผล่ขึ้นมานะ หรือว่าตอนนี้เพื่อนบ้านนี้ไปอยู่ในห้องที่เราขังไว้แล้ว เราก็ไม่ต้องอ่านอะไรแล้วหรือเปล่า ผมว่าน่าจะต้องรอให้เกินสามทุ่มแน่เลย คิดว่านะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าสามทุ่มแล้วจะเป็นยังไง นี่ไง จอดำไปครับ เกิดอะไรขึ้น ตื่นเช้ามาเหมือนเดิม แต่รอบนี้ไม่ได้หยิบอะไรเลยนะฮะ เพราะไม่มีของให้หยิบ ต้องชงกาแฟอีกไหม เหมือนชงกาแฟนี่เป็นเรื่องที่แบบต้องทำทุกวัน แบบเปลี่ยนไม่ได้เลยนะฮะ โอเค เพื่อนบ้านยังนอนอยู่หรือเปล่า ไม่มีแล้ว เฮ้ย มีนกตัวหนึ่ง มีนกเกาะอยู่ที่รั้วบ้านครับ แสดงว่าเพื่อนบ้านคือไปอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมที่เราลากไป เกิดอะไรขึ้น ฉากจบแบบสงบนะครับ เป็นวันที่สวยงามอีกหนึ่งวัน เออ <laughs> คือเพื่อนบ้านไปขังแล้วก็สวยงามใช่ไหม เฮ้ย ทำไมมาตอนสามทุ่มอ่ะ มันต้องเช้าก่อนไม่ใช่เหรอ มัน ending แล้วต้องไปเริ่มตอนเช้าวันใหม่สิ ทำไมมาที่สามทุ่ม ที่บ้าน หืม เยสซี ให้กดออกเกมเหรอ จบแล้วหรือว่ายังไง คือต้องกดใช่ไหม อ่ะ ว่าเป็นการออกเกมจริงด้วย แต่ว่าต้องกดค้างไว้ครับ หลอกให้กดหรือเปล่าเนี่ย มีแถบขึ้นอยู่นะฮะ เอ้า ออกเกมไปเลย เหมือนกับขวดยามันกลับมาเป็นปกตินะฮะ แสดงว่ากดเข้ามาเกม เอ้ย กดเกมเข้ามาใหม่เนี่ยมันคือเริ่มใหม่เลย ไม่ได้โหลดเซฟเดิมเข้ามา นึกว่าจะเหมือนกับเกมอื่นที่แบบเล่นจบไปรอบนึงแล้วเปิดมาใหม่ แล้วจะมีไฟล์ใหม่อะไรขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมลองดูว่าเกินหกโมงได้หรือเปล่านะครับ ลองไม่กดอันนี้ดู เฮ้ย หนึ่งนาที อ้าว แสดงว่าได้ จบแบบเริ่มต้นที่ผิดพลาดนะครับ รู้ว่ามีบางสิ่งอยู่ข้างนอกนั้น แต่ฉันไม่สามารถดึงตัวเองเพื่อไปเผชิญหน้ากับมันได้ พรุ่งนี้ยังมีเสมอนะฮะ เอาละฮะ นี่ก็คือเกมรูทีนนะครับ เป็นเกมที่ทำให้เราชงกาแฟได้เก่งขึ้นนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ